ครับผมก็ได้โทรศัพท์ไป ยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คงยินดีกับการที่เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแต่ก็ต้องยืนยันว่า วิกฤตของบ้านเมืองตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียวแต่ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นมาด้วยสัมภาษณ์ว่าท่านต้องการที่จะเป็นนายกของประชาชนผมก็อวยพรให้คุณเศรษฐาทำได้อย่างนั้นจริงๆตราบใดก็ตามที่ท่านยังคำนึงอยู่ว่าอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนเราก็ทำหน้าที่โดยที่อำนาจที่ได้มันไม่ได้ใช้อำนาจอย่างเด็ดขาด แล้วก็ฟังพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของประชาชนได้เยอะๆก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะทำได้ครับ
นักข่าวถามคุณพิธา
ผมบอกพวกคุณอย่างนี้ก่อนที่จะไปหาของกินในตลาด ประชาชนกว่าสิบสี่ล้านคนทั่วประเทศนี้ เลือกผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นไม่รับไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแน่นอน ต่อไปนี้ ต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป ไม่ต้องเสียใจอีกต่อไป เผามันซะ เผาความเสียใจ เผาความคับแค้นให้มันกลายเป็นพลังงานเอาความรู้สึกคับแค้นความผิดหวังความเสียใจเผามันให้กลายมาเป็นพลังงานขับเคลื่อนระยองขับเคลื่อนประเทศนี้และขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ